สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว บันเบดนะครับทุกคนเออร่างนี้นะครับจะเป็นร่างใหม่นะครับจะตันอยู่ที่99นะครับทุกคนเออย่างโหดนะครับทุกคนก็มาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับส่วนวิธีการอัพนะครับผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับก็ไปหาดูได้นะครับทุกคนอายุนะครับจะอยู่ที่24ปีนะครับส่วนสูง82นะครับเท้าที่ถนัดถนัดเท้าขวานะครับ สไตล์นะครับจะเป็นสไตล์บล็อกทูบล็อกนะครับจะวิ่งแบบวิ่งแบบทั้งเกมนะครับทุกคนแบบวิ่งจะรับก็จะมารับนะครับแล้วก็ส่วนเติมก็จะเติมดีด้วยนะครับสไตล์บล็อกทูบล็อกนะครับจะเล่น CMF แล้วก็อีกสูงได้ด้วยนะครับเกมลุกจะอยู่ที่78บอลคอนโทน 85, รล85ิเลี้ยงบอล86เลี้ยงบอลปกติ82จ่ายบอลสั้น87นะครับ จ่ายบอลยาว86นะครับเอาไว้เปิดหมงก็ได้นะครับทุกคนเกมรับ73นะครับดูดัน82เกมรับอีกหนึ่งก็83นะครับแล้วก็สปีด85สปีดต้น85นะครับคิก,กิ้งพาวเวอร์นะครับยิงแรง91นะครับความอึด89นะครับก็เล่นได้ทั้งเกมนะครับ ก็จะมีสกิลเลี้ยงบอลนะครับยิงด้วยนะครับทุกคนเออมีสกิลยิงด้วยนะครับเมื่อลงทีมนะครับจะทาเวลตันอยู่ที่99นะครับทุกคนเออก็ถือว่าอย่างโหดนะครับทุกคนส่วนวิธีการอัพนะครับผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับแล้วก็เล่นปีกสูงได้ด้วยนะครับปีกขวานะครับเอาไว้เปิดมงก็ได้นะครับ Has a goal! He's been all right. Sorry about the goalkeeper because that moved all over the place on its journey. A great shot! About him. Albares, and here's Neymar. day! Incredible spell! But please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround. The trade it. leaning off at the break, precisely as they would have drenched it. If it's just back from your break, you have been carrying this just a bit on the firm side. Now it's Neymar of day. Attendance for this match was seventy-one thousand six hundred and forty-nine. Interesting ball. Now looking to orchestrate a counter. And here's Ronaldinho. Pass is short and sharp. And here's Ronaldinho. It's Ronaldinho. He's twinned. And for sure, that would endo. Stands up to it well and emerges with the ball. Ronaldinho, that's Volperde. Volperde! And that's Valverde. Other that outcome. No it's the right, it wrapped mm -hmm. played into space. Mm -hmm. Now it's a crap. Kicks out Ronaldinho! Messi! And the ball's come in. loose.